สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 กรกฎาคม 2566 ครับ 19:25 นำข่าวธนาคารกรุงไทยมาแจ้งให้ทราบครับ สำหรับผู้ใช้แอปกรุงไทยเน็กครับธนาคารกรุงไทยแจ้งข่าว เพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารขอปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวในวันที่ 4 สิงหาคม 2566 เวลา 01.00 น. ถึง 06.00 น. ช่วงระยะเวลานั้น ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้นะครับเพราะว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาครั้งนี้นะครับ หลัง 6 โมงเช้า 4 สิงหาคมใช้ได้ครับ จึงแจ้งมาให้กับทุกคนทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ